อ้าวให้ของบิงลอยอ่ะ ให้ของบิงลอยอ่ะ
ไปมันเป็นไปได้ยังไงอะลูก
ไม่รู้
ไข่ใส่ไปในน้ำเกลือไข่ก็จะกลายเป็นไข่ลอยน้ำ
เรามาทำกัน ดา ดา เลี้ยงเลี้ยงเอามามือ เรามาทำกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวไบร์ทอะ เอาอะไรจุ่มดีนะ อันนี้จุ่ม จะจมหรือลอย ลอยค่ะลอยมันลอย มันลอยนะคะ นี่เป็นแมลงเต่าทอง ต่อไปแม่เหล็กจะลอยหรือจม จมค่ะจม
จำแค่จิ้ม
จม แล้วแม่เหล็กนี้ล่ะ จะลอยหรือจม จม แต่ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ จะลอยหรือจม
ฮะ
ลอย
ตุ๊กแกตัวนี้ลอยน้ำเหรอเพื่อนๆ
อันนี้จม
แล้วอันนี้อ่ะ
รถ
รถจมหรือเปล่าเฮ้ยรถก็จมลงไปแล้วว่ะเพื่อนๆอ้าว
จ ม ลอย
น้องไบร์ททำไมลูกปิงปองถึงลอยได้ล่ะ
ลูกปิงปองมีน้ำหนัก
หุยบิงใช้อะไรอ่ะ
ไข่จม
ไข่ไข่ไก่ของจริงก็จมลงไป
เอ้ยไข่ลอย
แล้วรถคันนี้ล่ะ อ๋อรถคันนี้ก็จมน้ำ
ลองเขย่าสิพ่อ มีไข่อยู่ข้างใน
ใช่เป็นไข่ของจริงไงเป็นไข่จริงมันมีไข่แดงอยู่ข้างใน
ไข่นี้ล่ะ
ว้าวไข่ของปลอมลอย
ลอย ปลอมลอย
ถ้าไข่ของจริงนะจมไปแล้ว
นี่
อันนี้นะครับก็เป็นการทดลอง สิ่งของที่ลอยน้ำกับสิ่งของที่จมน้ำ
แบบหนักๆนี่
น้องๆรู้ไหมว่าสิ่งใดลอยบ้างอ่ะเดี๋ยวเราหยิบออกมาก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูให้น้องๆเนี่ยเป็นคนคัดแยก ใบคิดว่าไข่จมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วบิงเอาอันไหนลูกอันไหนจมอ่ะเดี๋ยวเราจะดูนะว่าเด็กๆทั้งสองคนเลือกเลือกถูกหรือเปล่า หุยหุยจมนะครับรถจมไข่ก็จมว้าวน้องบิงน้องไบร์ทเก่งมากเลยค่ะเลือกได้ถูกต้องรถคันนี้เป็นรถที่ทำจากเหล็กมีน้ำหนักมากมีความหนาแน่นกว่าน้ำ ก็เลยจมลงไป
จับซิอ๋อหนักนิดนึง
เช่นกันก็เหมือนไข่ของน้องไบร์ท
นี่ดูนะ
ที่ที่มีความหนาแน่นมากกว่าน้ำก็เลยจมลงไปแบบนี้เลย
ไหนดูนี่
น้องไบร์ทเลือกแมลงเต่าทองส่วนน้องบิงเลือกลูกปิงปองทั้งสองอย่างนี้
เห็นได้ไหม
น้องๆคิดว่าจะลอยน้ำใช่ไหม เฮ้ย ลอยน้ำจริงๆด้วย
อาจม
น้องๆรู้ไหมว่าทำไมสิ่งของนี้ถึงลอยน้ำ
ไม่รู้
ก็เพราะว่ามันมีความหนาแน่นน้อยมากๆแล้วมันก็เป็นภาชนะที่มีอากาศอยู่ด้านในทำให้ลอยน้ำทั้งลูกปิงปอง แล้วก็แมลงเต่าทองตัวเล็กของเราก็เลยลอยน้ำทั้งคู่เลย อันนี้นะครับเป็นการทดลองแบบใหม่เราจะใส่เกลือลงไปแล้วเรามาดูกันว่าไข่จะลอยไหม
ลอย
ลอยยัง
ไม่ลอยไม่ลอย
ไม่ลอยไม่ลอยใส่เกลือไปอีก
ใส่เกลือ
ยังไม่ลอยใส่เกลือไปอีก
ไม่ลอยอ่ะ
ยังไม่ลอยใส่เกลือไปอีก โอ้ไข่มันจะลอยได้ไหมเนี่ย ที่พ่อแบงค์อ่านหนังสือมาไข่มันลอยได้ถ้าเราใส่เกลือ แต่ว่าเรามาทดลองอ่ะมันยังไม่ลอยเลยอ่ะเพื่อนๆไหนเดี๋ยวพ่อแบงค์จะลองเทเลย
ต้องคนคนหรือเปล่า เทเลยพ่อเทเลย
เทเลยไหม
เทเลย
อุ้ยเริ่มลอยยัง
ไม่ลอย
เอาไว้คนหน่อยคนอีกทีนึง
ได้ได้ได้
เฮ้ยไข่ลอยแล้วเพื่อนๆ
ไข่ลอยจริงๆใส่น้ำไปหน่อย
ไข่ลอยจริงๆอ่ะ
ไข่ลอยจริงๆไว้เห็นไหมมันไม่ลงไปอยู่ข้างล่าง
ไข่มันลอยขึ้นมา <laughs> ไข่ลอยได้แล้ว เพราะว่าในน้ำเกลือเนี่ยมีความหนาแน่นสูง สูงกว่าไข่ไข่ก็เลยลอย ส่วนในน้ำเปล่าความหนาแน่นน้อยมากไข่ก็เลยจมน้ำลงไป
สำหรับคลิปนี้ช่างเรียนไว้ยูทูบขอลาไปก่อนยังกดติดตามและกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้นะคะบ๊ายบาย บ๊ายบาย